สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นไม้ใหม่ที่คุณเพิ่งไปช้อปปิ้งมานะคะ เริ่มจากต้นที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ต้นนี้เล็กจิ๋วนิดเดียวเอง Echeveria Ariel นะคะ สีชมพูน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ดอกเล็กมากนะคะ เนี่ยน่าจะประมาณ สามถึงสี่ เซนเท่านั้นเอง ราคาไม่เล็กนะคะ ยี่สิบ เหรียญ ก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะคุณ คูณประมาณ ยี่สิบสอง ค่ะ สี่ร้อย กว่าบาท ต้นต่อไปนะคะ อันนี้ก็น้องอวบเป็นลูกอม Pachyveria Freewell นะคะ ต้นแรกที่คุณหยิบอะมีต้นเดียว แล้วทีเนี้ยพอเหลือไปเห็นอีกต้นหนึ่งมีลูกด้วยนะคะ ก็รีบเปลี่ยนทันที ต้นนี้ก็สีสวยมาก เหมือนเป็นต้น Echeveria ทั่วๆไปนะคะ คล้ายๆกับหลายๆต้นเลย แต่ว่าพอดูชื่อแล้วเนี่ยคุณยังไม่เคยมี คุณก็เลยหยิบมา เขาชื่อว่า Echeveria Pink Crystal ค่ะ มีความคล้ายกับหลายต้นมาก น่าจะเป็นลูกผสม ต้นนี้ก็เป็น Echeveria อีกต้นหนึ่งนะคะ Echeveria Lovely Q แน่นอนก็ต้องเลือกที่มีลูกแล้วนะคะ จะได้คุ้มค่า จ่ายทีเดียวได้มาสามต้น สีสวยค่ะ ถ้าโดนแดดแล้วก็ได้ความเย็นด้วยนะคะ สีน่าจะสวยมากกว่านี้ ต่อไปนะคะ ต้นนี้สีสะดุดตามาก มีความคล้ายๆกับเซมเพอร์วิวัมนะคะ มันจะมีต้นหนึ่งอะเซมเพอร์ต้นหนึ่งที่สีคล้ายๆแบบนี้เลย ต้นนี้ชื่อว่า Echeveria Summer Dream ค่ะ Tommy off come here come here ต้นต่อไปก็น่ารักมากๆนะคะ สูงขึ้นเป็นคอนโดเลย ชื่อว่า Vanilla Bis นะคะ น่าจะทำขอบเป็นสีแดงได้ ถ้าได้แดดดีๆเนาะ ต่อไป ต้นนี้ค่ะ Pachyveria Angel's Finger คุณคิดว่าคุณมีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันน่ารักนะคะ น่ารักมากเลย ก็เลยซื้อมา สองต้น ต่อไปนะคะ ต้นนี้ นี่ Echeveria Sirius นะคะ ช่วงหลังมาเนี่ยคุณติดใจต้น Echeveria ที่เป็นใบเป็นสามเหลี่ยมปลายแหลมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราสามารถเลี้ยงให้เขาได้ต้นใหญ่มาก แล้วก็มีลูกเยอะมาก แล้วต้นนี้ก็สีสวยมากด้วย หนามคมมากเลยนะคะ แหลมปี๊ดเลย ต่อไปเป็นเอลเนียมด่างค่ะ ต้นนี้มันก็จะคล้ายๆกับอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่คุณมีชื่อว่าอะไรอะจำไม่ได้นึกไม่ออก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ยังไม่เคยมี เห็นเล็กๆแบบนี้ ถ้าเลี้ยงให้ใหญ่มาเขาก็จะโตมากเลยนะคะ ที่บอกว่านึกชื่อไม่ออกคือเหมือนต้นนี้ค่ะทุกคน คือเอโอเนียมซันเบิร์ดนะคะ ลายเขาจะคล้ายๆกันเป็นด่าง แต่ว่าลักษณะ ใบอะค่ะ ที่จะไม่เหมือนกัน อีกต้นหนึ่งก็เป็นเอโอเนียมค่ะ ต้นนี้ก็ยังไม่เคยมีนะ Inferno จริงๆเราอยากได้เอโอเนียมที่เป็นด่างสวยๆ แต่ว่ามันไม่มีขายค่ะ ที่มีขายก็ราคาแพงมาก
อย่างเช่นต้นนี้นะคะ Red Cooper ด่าง ราคา ห้าพันหกร้อย กว่าบาทค่ะ กระถางเล็กๆนี่ก็ สามพัน เกือบ สี่พัน เลยนะคะ ซื้อไม่ไหวคุณซื้อได้แต่ไม้หลักร้อยค่ะ
ส่วนข้างหลังนี่ก็เป็นต้นที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณแบ่งให้ คนอื่นไป อันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มค่ะ แล้วราคาก็ดีด้วย Lavender Pebbles นะคะ ต้นเขายืดหน้าตัดมาก ซื้อมาใหม่สองต้น แล้วอีกต้นหนึ่งก็ซื้อมาแทนต้นที่ตายไปนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คุณทำต้นนี้ตายไปสองต้นเลยนะ ตอนหน้าหนาวที่ผ่านมา โฮติเลดอนออฟิล่า อันนี้เป็น แบบใบกลมนะคะ
ซื้อมาต้นเดียวพอแล้วเดี๋ยวค่อยมาขยายเอา ถ้ายังไม่ตายซะก่อนนะ นี่ละค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ใหม่ทั้งหมด จริงๆไม่ได้ซื้อต้นไม้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ เอาจริงๆไม่ได้แพลนว่าจะซื้อด้วย พอดีว่านัดกินข้าวกับเพื่อนๆที่ที่ร้านต้นไม้นี่แหละ เพราะมันมีคาเฟ่ขายอาหารขายเครื่องดื่มด้วย ก็เลยไปเจอกันที่นั่น แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเดินช้อปปิ้งต่อ ก็ได้ต้นไม้มาแบบที่เห็นนี่เลยค่ะ เป็นไรลูกฮะร้องทำไมฮะอยากเข้าบ้านใช่ไหมล่ะ หิวใช่ไหมล่ะเนี่ย
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ
มา